มือปืน Bowgun ที่สัญลักษณ์ของเขาเป็นหน้าไม้นะแต่ยิงออกไปเนี่ยเหมือนปืนใหญ่ซะมากกว่านะครับแม้ว่าเป็นอาวุธระยะไกลเหมือนกันแต่บิวอุปกรณ์สวมใส่ค่อนข้างแตกต่างกับนักธนูนะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับเรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Now กันอีกครั้งหนึ่งครับกับอาวุธระยะไกลที่แสนเชื่องช้าอย่าง Bowgun ครับ แม้ว่าในช่วงแรกอาจจะขัดหูขัดตากับผู้เล่นไปบ้างครับเพราะว่าไม่สามารถจะหลบ monster ได้อย่างว่องไวชาร์จแต่ละทีลำบากเหลือเกินแต่เมื่อบิวอาวุธอุปกรณ์ของเขาให้พร้อมแล้วครับเชื่อเลยว่าอาวุธชนิดนี้ไม่แพ้ใครเลยจริงๆครับ เพราะนอกจาก damage ที่รุนแรงระยะยิงที่ไกลแล้วยังสามารถ reload กระสุนและยิงออกไปได้เร็วขึ้นอีกครับ มาเริ่มต้นกันด้วยการสร้างอาวุธก่อนครับในสายของ Bowgun เนี่ยจะบอกว่าการสร้างอาวุธค่อนข้างตรงไปตรงมาครับเราจะเน้นไปที่อาวุธธาตุเป็นหลักครับธาตุน้ำธาตุสายฟ้าธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งฮะ โดยในส่วนของอาวุธธาตุน้ำครับผมแนะนำปืนจากจากัสฝั่งซ้ายเนาะมากกว่าฝั่งขวาครับปืนที่เราหามาได้จากจิราแม้ว่าการโจมตีธาตุน้ำจะน้อยกว่าก็ตาม แต่ไอเทมที่เราหาเนี่ยจะหาได้ง่ายกว่าทำให้สามารถอัปเกรดปืนได้ไวกว่าครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของกระสุนด้วยครับปืนจากจากาสจะมีกระสุนอยู่2ประเภทวนกันไปนะคือกระสุนแบบธรรมดาและกระสุนแบบติดเข้าไปหลังจากนั้นจะระเบิดครับแต่ปืนจากจิราครับจะมีกระสุนกระจายออกมาอีกชนิดหนึ่งซึ่งถ้าเราอยู่ระยะห่างจาก monster เกินไปครับตัวนี้จะส่ง damage ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่กับการโจมตีของเราครับ ต่างกับอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของปืนธาตุไฟ ฝั่งซ้ายครับปืนจากอันจาที่เราสามารถทำได้ในช่วงแรกครับและฝั่งขวาคือปืนที่ได้จากราทลอส ส่วนของกระสุนครับปืนของราทลอสเนี่ยจะมีตัว piercing หรือกระสุนเจาะเกราะที่สามารถยิงระยะไกลได้และยิงตรงทะลุไปได้ตั้งแต่หัวจดหางแม้ว่าอุปกรณ์เนี่ยจะหามาได้ค่อนข้างยากกว่าอัญชาก็ตามแต่สามารถจะอัปเกรดไปได้ไกลกว่าเพราะฉะนั้นครับในช่วงเริ่มต้นผมแนะนำให้คุณ craft ฝั่งซ้ายก่อนและเมื่อล่าลาทลอสได้แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธปืนไฟฝั่งขวาได้เหมือนกันครับ มาดูที่เรื่องของอุปกรณ์การสวมใส่กันบ้างครับในช่วงแรกผมแนะนำให้คุณเน้นหนักในเรื่องของอาวุธก่อนนะหลังจากนั้นครับค่อยมาทำอุปกรณ์สวมใส่ เพราะในช่วงแรกเกรดที่2เราสามารถใช้ชุดดั้งเดิมจากที่เกมสอนเราเล่นมาในช่วงแรกก่อนได้ครับ และเมื่ออาวุธคุณพร้อมแล้วหลังจากนั้นครับเราจะมาเริ่มทำที่หัวจากคาราชิช่วยในการ reload กระสุนครับและขาจากบารอสทำให้แรงกระแทกจากกระสุนปืนลดน้อยลงยิงได้เร็วมากขึ้นครับ2ตัวนี้เป็น skill ที่สำคัญสำหรับสายอาวุธ Bowgun อย่างมากครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถอัพไปได้ยาวๆเลยฮะ เมื่อ step up ขึ้นมาเป็นเกรดที่3ครับเราจะไปหาอุปกรณ์จากเจ้าเปารูมูเจ้าค้างคาวบินได้นั่นเองเพื่อจะมาเพิ่มตัว Recoil Down อีก1อันครับให้ Recoil Down Skill ของเราเป็นเลเวลที่2ฮะ เมื่ออัปเกรดมาจนถึงเกรดที่ 5 ครับ เราจะไปล่าถุงมือจากเจ้าเลจิน่าครับ เพื่อเพิ่มตัว Reload Speed บวก 1 และตัว L ครับ มาจากจากาสเพื่อเอา skill ระดับที่ 2 Rising Tide ครับ skill ตัวนี้จะทำให้เมื่อเวลาในการล่าเราลดลงเรื่อยๆ ค่าพลังโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้นครับ เอาและมาถึงเกรดที่ 5 และเกรดที่ 4 หายไปไหนครับ ในส่วนตรงนี้ครับจะเป็นส่วน add-on ที่คุณสามารถปรับได้ตามใจชอบตามระบบธาตุที่คุณโจมตีฮะ เริ่มจากธาตุไฟฟ้าครับ คุณสามารถหาส่วนเอวได้จากตัวคาดาชิครับ เพื่อจะเพิ่ม Thunder Attack ให้คุณโจมตีธาตุไฟฟ้าได้รุนแรงมากขึ้น ส่วนของธาตุน้ำครับ จะเป็นจากเจ้าป่าจิรา ที่จะมาในอุปกรณ์ของเสื้อและถุงมือ ธาตุไฟก็จะมีในเกรดที่ 4 จากมังกรอัญจาครับ ในส่วนของหมวก ถุงมือกับอีกตัวหนึ่งคือส่วนของกางเกงครับ ที่มาพร้อมกับ skill ที่ชื่อว่า Peak Performance ส่วนตรงนี้หากคุณเลือดเต็มอยู่ ย้ำนะ เลือดเต็มนะครับ ไม่โดนโจมตีหรือเลือดลดอะไรลงไป ค่าพลังโจมตีของคุณจะเพิ่มขึ้นครับ และในธาตุน้ำแข็งครับ เราจะมาสร้างส่วนตัวเอวจากมังกรเลจิน่าครับ จะเพิ่มค่า Ice Attack และหมวกตัวสุดท้ายจากลาทลอสครับ ที่มี skill Attack Boost Level 2 เลยทีเดียว และมีส่วนของ Fire Attack การโจมตีธาตุไฟเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งคุณสามารถไปสลับสับเปลี่ยนกับหมวกจากอัญจาได้เนาะ แต่ทั้งนี้ครับ ผมแนะนำให้คุณยึด skill basic ของนักยิงปืนใหญ่เอาไว้ก่อนเนาะอย่าง Reload และ Recoil ครับ แต่หากว่าพลังโจมตีไม่พอจริงๆ คุณถึงเลือกนำอุปกรณ์ที่เพิ่มพลังโจมตีในธาตุนั้นๆเอามาสวมใส่แทนครับ นอกจาก skill พื้นฐานที่ผมแนะนำให้คุณใช้แล้วครับ หลังจากนี้คุณสามารถไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามที่คุณต้องการได้เนาะ ซึ่งบางคนครับมาในสายของ Perfect Dodge ในการหลบ monster ให้ได้ Perfect เพื่อจะทำให้กระสุนคุณ reload ได้ทันทีโดยที่คุณไม่ต้อง reload เองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งสำหรับเกม Monster Hunter ในทุกๆ ภาคครับ ใครมีคำแนะนำอะไรสามารถพิมพ์บอกกันได้นะและอย่าลืมครับกิจกรรมในเดือนตุลาคม กับการล่าเจ้ากระรอกสายฟ้าคาดาชิ ราเทียน และพิงราเทียน รวมไปถึงกิจกรรมวันฮาโลวีน เดี๋ยวจะเป็นยังไง ผมจะมารายงานให้ฟังอีกทีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ